ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมา เปรียบเทียบ Sony Wireless True Wireless 2 ตัวนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายก็ จะเปรียบเทียบระหว่าง SP 700N กับ SP 800N นะครับ SP 700N ก็เป็นตัวเก่านะครับ เปรียบเทียบขนาดนะครับ ในวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบขนาด แล้วก็หน้าตาของแอป แล้วก็เสียงนิดหน่อยนะครับ ถ้าคงไม่ละเอียดมากไปแต่คือ อยากให้ เปรียบเทียบข้อแตกต่างว่ามันมีข้อแตกต่างข้อดีข้อเด่นอะไรตรงนี้ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้งานแบบสำหรับตัวผมเองนะฮะ ก็ขนาดนะครับทั้งสองเนี่ยขนาดนะ ตัวเก่ามันจะพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็เล็กกว่านะตัวใหญ่ก็ ยาวขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะ กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ สำหรับ ตัวเก่านี้ จะเป็นการเปิดอย่างเงี้ยนะ SP 700N นะครับ หูฟังก็ สำหรับคนที่เคยใช้งานนะฮะก็จะเป็นอย่างเงี้ย ยัดเข้าไปนะครับชาร์จ สำหรับตัวใหม่นี้ก็คือจะเป็นแม่เหล็กนะฮะจะดูดติดนะครับเปิด แล้วก็เขาจะมีแม่เหล็กดูดเข้าไปไม่ต้องไปยัดนะฮะตัวใหม่ สำหรับเรื่องแบตเตอรี่ก็ ตัวใหม่นี้จะใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับ9ชั่วโมงตัวเก่านี้ชาร์จทีก็ได้3ชั่วโมงนะฮะสำหรับคนที่เคยใช้งาน ส่วนเรื่อง เสียงนะฮะ เสียงนี่ เท่าที่ผมใช้งานจริงนะครับผมก็จะพูดในมุมมองของผมนะครับ ผมว่าเสียงตัวใหม่นี่ดีกว่าตัวเก่า นิดนึงนะเรื่องเบส ก็คือ เหมือนประมาณว่าเบสเขาออกมาเป็นลูกแล้วก็เก็บตัวไวนะฮะแบบเบสออกมาปุ๊บแล้วหายเลยเหมือนประมาณว่าเขาออกแบบมาเพื่อออกกำลังกายโดยเฉพาะคือเสียงจะไม่ดังมากสำหรับคนที่สำหรับใส่ออกกำลังกายแล้วก็เสียงเบสจะไม่แบบ ไม่ตูมตามมากคือแบบ ยังพอให้ยินเสียงคนรอบยังพอให้ยินแบบรอบข้างบ้างเสียงรถวิ่งบ้างอะไรเนี่ยฮะ ส่วนขนาดก็เนี่ยฮะตัวใหม่ แล้วก็ตัวเก่า ก็ ตัวใหม่จะดูเล็กกว่านะแล้วก็ตัวใหม่นี่ใส่ไปแล้ว คือ ตัวใหม่นี่ใส่ไปแล้ว ตัวใหม่นี่ใส่แล้วรู้สึกเบามากนะครับแล้วก็กระชับมากรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่เลยนะฮะออกแบบมาแบบเบามาก ออกแบบมาเบาใส่แล้วเบาหูผมว่าใส่แล้วก็คงออกกำลังกายหนักๆก็คงไม่หลุดนะครับแม้แต่พวกชกมวยหรืออะไรเงี้ยก็คงไม่หลุด กระโดดเชือกก็คงไม่หลุดนะฮะก็กระชับหูมากแน่นเข้ารูปกับหูมากพอดีนะครับ ส่วนคุณภาพเสียงเราก็บอกแล้วนะฮะว่าจากที่ผมใช้งานก็คือเสียงนี่ตัวใหม่นี่เขาจะเสียงดีกว่าตัวเก่านะครับ เสียงร้องแล้วก็เสียงเพลง เสียงเบส ก็เก็บตัวไวมีเบสนะครับ แต่ก็คือไม่ได้แบบเป็นตุ้มถึงแบบว่า แบบไม่บวมมากครับ แต่ก็เก็บตัวไวมีเสียงเบสเท่าที่ผมใช้งานนะฮะ แล้วก็พูดถึงหน้าจอแอปสักนิดนึงนะครับ ครับสำหรับการหน้าจอแอปนะครับ ของตัว SP700N เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันการทำงาน ก็เหมือนที่เราทราบนะครับ มี noise cancelling แล้วก็ ambient sound control อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีโหมด detect อะไรมาก system ครับมีอยู่แค่นี้ครับ ฟังก์ชันการทำงาน ครับ แล้วก็ ส่วนอีกตัวหนึ่ง นะครับ SP 800N ก็มี ตรวจสอบนะครับ ว่าเรายืนอยู่นั่งอยู่นะครับ แล้วก็ sound มี 300 Unity Audio Setup นะครับ แล้วก็ System ครับ สามารถโชว์ได้นะครับ ครับ ก็จะมีหน้าตาการทำงาน ก็สรุปนะครับ ขนาดตัวเดิมเล็กกว่านะฮะ เก็บง่ายกระทัดรัด ตัวใหม่ก็จะใหญ่กว่านะฮะ พอร์ต Gen Type C ตัวใหม่ แล้วก็เรื่องการทำงานเรื่องเสียงเนี่ย ก็ถามว่าแตกต่างกันมากไหม ผมก็ว่ามันก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่มากจนเห็นข้อแตกต่างอะไร แต่คือถ้าใครจะอัปเกรด มาเป็นตัวใหม่ก็หูฟังกระชับขึ้น แล้วก็เสียงดีขึ้นไม่มากนัก แต่คือ ได้การใช้งานที่ยาวนานขึ้น แล้วก็พวก Detect ต่างๆ พวกแบบ ฟังก์ชันการต่างๆ ก็ดูเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ชอบ Sony นะครับ ผมก็พูดในมุมมอง การใช้งานจริงนะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาดูว่าขนาดไซส์เป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่รีวิวเกี่ยวกับหูฟังนะครับไม่ผิดพลาดใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบ หูฟังแล้วจะเลือก ว่าแบบใช้แบบไหนนะ ขนาด พกพา เรามาดูเปรียบเทียบกันอีกทีนะว่า หน้าตาเขา ความยาวความกว้างหน้าตาเขาเป็นยังไงนะ ตัวนี้ก็จะล้ำกว่านะกดและอีกอย่างหนึ่งครับปุ่มกดตรงนี้เขาจะเป็นที่กดนะกดก็อาจจะเจ็บรูหูนิดนึงแต่นี่คือเขาจะเป็นทัดเลยเป็นทัดมาใหม่เขาจะเป็นทัดเลยนะ เขาก็มีตัว Detect ตรงนี้นะ เข้ามา ก็ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับยังไง ก็ฝากติดตามรีวิวเรื่องหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ